พี่น้องแม่งหยังล่ะนี่พี่น้อง พอหมอเรามาเก็บแม่งหยังน้อนี่คือหลายนี่นะคะ เบี้ยขึ้นเต็มเลยนี่ นี่นะคะกำลังก้มๆเงยๆ ขุดๆจิ้มๆ อันนี้เบี้ยหยังพ่อหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้กันนะท่ามากิน นี่เออ
กระเบาครับ พูดไปเบิ่งหน่วยมัน กลม
ปื้ดหน่วยบักไงพี่น้อง
ๆลิงมากินมาเด้อ เดี๋ยวสิซอยให้เบิ่ง
ใช่ละ
ไม่เก่าครับ
หุ่นหน่วยดำๆนะคะ เดี๋ยวให้พ่อหมอเราต่อยลงมาให้เบิ่ง นี่ไม่สาวมีพอดีโอ้คือเหมาะเจาะแท้
หลายคนไปกลุ่ม
นี่นะคะก่อนที่ฝนสิมา มาขออยู่ในวัดนะคะนี่พ่อหมอเราเสียเบียร์ไปปลูก สอยครับ
รถถือทาง เอาทางไม่
ต้องหาต้องหาทางนะคะ นี่เอิญเพิ่นเอิญว่าหาทาง <laughs> แล้วเขาก็สอยนะคะ นี่ต้นมันนะคะนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่อุ้ยนี่เดี๋ยวบ่ต้องสอยหมอนี่ตำๆนี่ นี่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 เห็นแล้ว
หลายกับเดียวหลายผู้กันเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไป นี่เลยจ้าบักกะเบาพร้อมใบนะคะนี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องแต่ว่าเราก็สิคุ้มเอาแล้วเสียหน่วยมันไปปลูกแล้วเสียในมัน มาแล้วตุบ นี่นี่ตำๆนี่ เอาใบมันพี่น้องเบิ่งน้ำ
โล นั่นเด้ก็ไว้ตาให้นักศึกษาเบิ่งนำ เดี๋ยวจะเหยียบผมค่อยเด้อ
นี่นี่เอาอีก นี่นะคะ วางคู่กันนี่นะคะ มากระเบา นี่ลูกใหญ่ๆเคยเห็นบ่พี่น้องนี่อยู่ในวัดนะคะ มาขอหลวงพ่อแล้วพระอาจารย์เพิ่นอนุญาตนะคะถ้าพระคุณแก่ยังหมอ
สรรพคุณแก้กากเกลื้อน แก้มะเร็งก็ได้ดิ กากเกลื้อนเรื้อนกวาง
เอาไปเฮ็ดจังใด
เขาก็สิ เอาเมล็ด
เม็ดทางในมันนี่บ่
มันมันมีอยู่นี่เด้ เมล็ด
นี่เอาเม็ดมาในสินะคะ
อันนี้เขาก็ไป สุมซะก่อน สุมแล้วก็มาบดบดดีๆใส่เข้าไปในน้ำมัน ได้น้ำมันงาก็ได้น้ำมันมะพร้าวก็ได้ เอาไว้แต่ใต้ขี้กากขี้เกียจ
นะคะสรรพคุณเห็นแล้วนะคะใส่ส่วนของเม็ดมันนะคะ นี่มาเบิ่งใบมันเด้อพี่น้อง นี่นะคะใบมันนี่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  นี่นะคะเคยเห็นบ่แถวบ้านมีอยู่บ่คะเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าแก่กากแก่เกลื่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ